ล่อยไว้นานเกิน เนี่ย ข้างในเป็นสีแดง เขาจะเป็นทรงหยดน้ำไงทรงก็จะสวยเหมือนระฆังเหมือนน้ำเต้าอะไรแบบเนี้ย นี่เป็นลายแล้วครับผมปล่อยไว้นานเกิน ต้องตัดออกครับ ทรงก็สวยมากเลยครับ แต่ผิวก็เป็นอันนี้แต่ไม่เป็นไรข้างในเขาไม่ได้เป็นอะไรไง อันนี้ไส้แดงเดี๋ยวผมจะพาให้ดูนะ ผมเดี๋ยวเอามีดแป๊บนึง เนี่ยเป็นไส้แดงจริงหรือเปล่ามาดูกัน นิ่มเลยครับ นั่นไงโอ้โหสุดยอดครับ ไส้แดงจริงด้วย หนีบโทรศัพท์ไว้ นี่ครับ ข้างในเป็นเนื้อสีแดงครับ หงจ้วนสือฝรั่งไส้แดงครับ ผิวไม่เป็นไรครับ ผมมีไอเดียเลยเนี่ยผมจะเม็ดกลับไปเพาะใหม่ครับ เพาะและปลูกใหม่